นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอกราบนมัสการพระภิกขุนีสงฆ์ทุกรูป ขอกราบนมัสการและขอโอกาสแม่พ่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรีพระภิกขุนีผู้เป็นประธานสงฆ์ เจริญธรรมยังสิกขมนา เจริญพรญาติโยม วันนี้วันศุกร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 2 ปีมะเสง อาตมาภาพพระภูมิธัมมามัคคปัญญาภิกขุนี ขอน้อมนำพระสูตร จากพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต เล่มที่ 20 หน้าที่ 385 ข้อที่ 136 มิตตสูตร ว่าด้วยองค์ประกอบของมิตรแท้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย มิตรผู้ประกอบด้วยองค์3ประการควรคบหาได้ องค์ประกอบ3ประการอะไรบ้างคือ 1. ให้ในสิ่งที่ให้ได้ยาก 2. ช่วยในสิ่งที่ช่วยได้ยาก 3. อดทนต่อสิ่งที่ทนได้ยาก ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย มิตรประกอบด้วยองค์3ประการนี้แล ควรคบหาได้ มิตรสูตรที่3จบ เอวังก็มีประการราชนี้แล ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์เมตตาขยายพระสูตร ให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ
รู้ทั่วพร้อมพวกเราขณะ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  หายใจเข้ายังรู้สึกได้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดอยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ตัวทั่วพร้อมเป็นขณะขณะไปเรื่อยๆพวกเรา รู้สึกตัว รู้สึกตัว ลมหายใจเข้าตกกระทบเข้ากายตั้งไว้บ่อยๆหน่อย ตั้งสติไว้บ่อยๆตั้งตนไว้ในธรรมนี้บ่อยๆและรู้ชัดนะรู้สึกได้ว่าตกกระทบเข้ากาย ชัดก็หมายถึงแค่นี้แหละคือรู้สึกได้ว่าลมกำลังสัมผัสเข้าที่กาย แล้วก็ต่อเนื่องหน่อยก็คือสังเกตมันหายใจออกด้วยกับกระทบเข้ากายเวลาหายใจออก ทีละเสี้ยววินาทีของการรู้ ทำให้เกิดความคมในการรู้แจ้ง ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นรู้สึกตัวรู้สึกตัวบ่อยๆ ชัดขึ้นชัดขึ้นขณะขณะอย่างนี้นะ ใส่ใจเรื่อยๆ วันนี้ก็คุยเรื่อง มิตรเรื่องของความเป็นมิตร ประกอบด้วย3ประการนี้ ควรคบหาควรคบหาควรเข้าใกล้นะ ให้สิ่งที่ให้ได้ยากนะสำหรับเราแล้วสิ่งเนี้ยยากมากเลยทำไมท่านให้ได้นะ เป็นเราเราจะหวงไว้นะมีป่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรเนาะ หรือยังไงมีหลายแบบนะเรื่องให้ได้ยาก มีหลายแบบแต่ว่าถ้ายากจริงๆก็ยากตั้งแต่บุคคล หรือว่าคนส่วนมากหรือว่า ไม่น่าให้เลยนะเนี่ยไม่น่าให้ได้เลยนะไม่น่าเชื่อเลยที่ให้ได้ก็มีนะถึงระดับที่ หลายๆคนก็ตกใจนี่ก็มีหลายแบบเนาะแล้วแต่ว่าในพระสูตรก็ไม่ได้ขยายเนาะ ว่าให้สิ่งที่ให้ได้ยากคืออะไร หรือจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือ ใครๆก็ให้ไม่ได้กับสิ่งนี้ ยากที่จะให้ได้เพราะว่าเขาต้องผ่านอะไรมามากพอที่จะให้สิ่งนี้ได้ เช่นพุทธเจ้าของเราให้ธรรมะที่ท่าน แลกด้วยชีวิตมา แลกด้วยสมบัติแลกด้วยความรักทั้งหมดทุกสิ่งที่มีอยู่ สละออกหมดเลย แล้วก็ไปนั่งโคนไม้ไป แสวงหาธรรมอันประเสริฐ นะแล้วก็ แลกมาแล้วก็มีอะไรที่รู้ขึ้นมาแล้วก็ ให้หมดเลยให้ทุกสิ่งเลย นะแล้วก็เป็นให้อย่างมีขั้นตอน ให้อย่าง ผู้รู้อะ นี่ก็ของที่ให้ได้ยากนะ ไม่ใช่ทั่วไป ธรรมะนี่ของให้ได้ยากลึกซึ้งคัมภีรภาพ นะ ถ้าให้ถึงความเปลี่ยนแปลงถึงรากเหง้าในจิตนั่นเอง เป็นสิ่งที่ให้ได้ยากจริงๆนะว่าถ้ามองเป็นเรื่องสัตว์บุคคลแบบ สมบัติพระสถานอะไรก็ หรืออะไรที่โอ้โห ก็เป็นวัตถุข้าวของบุคคลสัตว์ให้ได้ยากก็เรื่องของการบำเพ็ญบารมี10 ทัศนะ การบำเพ็ญบารมี แล้วก็ข้อสองช่วยทำสิ่งที่ทำได้ยาก เช่นช่วยทำสิ่งที่ยากๆอย่างเช่นอารมณ์จริงๆนะอารมณ์มันไม่ชอบเลยอันนี้ไม่ชอบเลยแต่ เอาเราช่วยได้ช่วยบางคนรังเกียจขี้มากๆเลยเกลียดสมมตินะสมมติ เอาไอ้คนขอให้ช่วย เกลียดนะถ้าแบบว่าสิ่งรังเกียจมากเลยเขามาขอให้ช่วยในสิ่งรังเกียจนะรังเกียจนั้น คนส่วนมากก็บอนะไม่เอาเนาะ ไปเฮ็ดเองรถนะ อ้าวก็คนนี้เขา ก็ช่วยเลยนะ นะว่าช่วยอะไรที่ปกติคนทั่วไปก็ ไม่ได้ช่วยสิ่งนั้นหรือด้วยความเดือดร้อนเกิดขึ้น นะ ก็จะเกิดขึ้นแก่ตนก็ยังจะช่วยอยู่นะ ก็มีนะ ช่วยทำสิ่งที่ทำได้ยาก หรือสิ่งนั้นยากต้องผ่านอะไรมากมายไม่อยาก ให้เพื่อน หรือใครก็แล้วแต่คนนั้นต้องทุกข์ยากก็ไปช่วยเองแทนทั้งที่รู้ว่าจะมีอันตรายใหญ่ อย่างนี้ก็มีนะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะ ที่รู้อยู่ว่าสิ่งนั้นอันตราย นะ เขาก็เลยมา รับเอาเองเสียอย่างนี้ก็มีนะ ยกตัวอย่างนี้เนาะพระโพธิสัตว์เนาะที่ท่าน เห็นถ้าเป็นแบบบารมี10 ทัศนะอันนี้เป็นความดำริไม่ใช่ว่าคิดว่าจะสร้างบารมี ในพระสูตรเท่าที่ฟัง เช่นในกระต่ายน้อยก็วิ่งกระโดดเล่นอยู่ในป่าเห็นเสือตกลงไปในหลุมของพรานป่าเนาะ แล้วขึ้นไม่ได้กำลังหิวโซกำลังจะตายเพราะความหิวนั้นนะ ก็เลยคิดว่าอุ้ย เสือตัวนี้กำลังจะตาย น่าสงสารจังเลยถ้ากระไรเรากระโดดลงไปให้เป็นอาหารมันจะได้มีชีวิตต่อนะ กระโดดลงไปเลย ไอ้ความดำรินะความดำริของการให้ที่เต็มรอบมากๆไม่เหลือซึ่งความหวงแหนในชีวิตหรืออะไรของตนเลย มีแต่การให้และการสละจริงๆนะคิดนะนี่มันแบบโอ้โหอัศจรรย์นะสิ่งอัศจรรย์ นะอันนี้ต้องลึกซึ้งมากๆนะต้องสะสมมานานพอ นานพอของการให้ไม่งั้นมันก็จะคิดแต่เรื่องกลัวตัวเองลำบากกลัวอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลย สับสายวิ่งแล่นไปเรื่อยอย่างนี้แหละมันก็ไปเรื่อยตามเรื่องมัน ความสับสายนั้นนิวรณ์มันยังมีกำลังมาก แต่โพธิสัตว์ในส่วนมากจะไม่ค่อย ความดำริเรื่องห่วงตัวเองจะน้อยลงมันแทบจะไม่มันเป็นธรรมชาติที่สั่งสมมาอย่างนั้น เป็นผู้ให้เกิดเป็นลักษณะการให้และการสละอดทนต่อสิ่งที่ทนได้ยาก เช่นคำด่าคำว่าคำย้อนกลับคำหรืออะไรอดทนน่ะ ไม่ถือสาไม่หรืออะไรที่มันโอ้โห นี่เราเลวขนาดนี้เขายังอดทนกับเราได้เนาะ ช่างเป็นมนุษย์ที่สุดยอดจริงๆเป็นมิตรอย่างยิ่งนะ แต่ถ้านิดๆหน่อยๆก็ทนไม่ได้แล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ แต่ถ้าโอ้โหเขาคิดว่าเราเลวปึงปานนั้นเขายังมีใจดีนะโอ้น่าอัศจรรย์ ยังจิตใจดีงามอยู่เนาะนี่นะ ก็เป็นเขาเรียกว่ามิตรแท้นะมิตรแท้ นะขนาดมันมองไม่เห็นนี่ ถ้าเราเกื้อกูลใครแล้วมันก็มองไม่เห็นนะถึงเวลาก็ยังย้อนใส่อีกด่าอีกยังหาวิธีตักตวงจากเราอีกอย่างนี้นะมันก็เป็นทนได้ยากอยู่นะ ถ้ามันมีคนชนิดนี้เนี่ยซึ่งโลกมนุษย์ใบนี้มันก็มีประเภทนั้นๆนั่นอยู่ก็ไม่ใช่น้อยอยู่นะ แต่ว่าต้องไอ้คนที่มันทนได้มันต้องมีวิปัสสนาแล้วพรหมวิหารต้องมีกำลังนะแต่ไม่มีกำลังแล้วฝันไว้เถอะ มันไม่ทนหรอกเนี่ย พูดนั่งด่าหน้าด่าหลังโน่นนี่โน่น คำว่าทนนี่ทนจริงๆนะไม่ใช่ข้างหน้าข้างหลังหน้ายิ้มข้างหลังอะไรก็ไม่รู้นะ คือมันไม่คิดร้ายไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียนไม่คิดทำลาย ถ้ามีบ้างก็เล็กๆน้อยๆปิวๆไปแล้วก็หายก็เกื้อกูลก็อะไรก็ตำเรื่องตำราว นะหรือไม่เกื้อกูลก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่อดทนนะไม่อะไรอย่างนี้โอ้ยงามนะแค่สงบอยู่ภายในของตัวเองทั้งที่ โดนสารพัดสิ่งก็ยัง หายากนะ พวกเรานี่แหละพวกเราที่จะฝึกตนมาทั้งพุทธเจ้านี่แหละจะได้เนื้อหาแห่งธรรมอย่างนี้แหละ นะฝึกรู้สึกตัวอดทนต้องอดทนอะไรที่ยากที่สุด อะไรที่อดทนยากที่สุด นะไหนบอกพระอาจารย์ดิ เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยรู้ไหมอยู่ที่ไหน ใจตัวเอง โดนเขาเขี่ยหัวใจร้อนลุ่มๆนะ ยอมกับความร้อนรุ่มนั้นจนกายวาจา กับจิตใจเป็นทาสความร้อนรุ่มนั้นหรือเปล่า นี่นักวิปัสสนา โลกใบนี้นะ สิ่งที่ทนได้ยากก็คือใจตัวเองนั่นแหละ แล้วก็พุทธเจ้าให้ทิ้งใจเนี่ย ก็เดินเยื่อใยกับใจบ้าๆบอๆ เนี่ยมันช่างมีรสอร่อยเหลือเกินนะ เวลาเคืองใจน้อยใจหงุดหงิดใจรำคาญใจเนี่ยรสอร่อยไม่ยอมละสักทีไอ้ปักใจ หรือเพ่งโทษเพ่งเล็งในสนุกสนาน อยู่กับความร้อนนั้นทำไมหนอใช่ไหมเอามารู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจออกก็จะกลายเป็นมิตรแบบนี้เป็นธรรมชาติของมิตรชนิดนี้ เป็นมิตรที่ งามที่สุดเพราะว่ามันเกิดจากการกลั่นกรองจากความตั้งใจมั่นในภายในตนว่า ถ้ากะไรเราอย่าเป็นบุคคลผู้ร้ายกาจเลย เนี่ยถึงจะต้องเจออะไรก็ตามเราจะไม่เป็นผู้ร้ายกาจทางกายวาจาใจ นี่คือมิตรแท้ไม่ว่าอยู่กับใครก็ไม่เป็นอันตรายกับใครๆในโลก นี่งั้นองค์รวมมาอยู่ที่ฝึก ต้องมีความดำริความตั้งใจถึงจะทำได้ไม่งั้นไอ้ความคับแค้นนี่ ลากคอเลย โอ้ยมันได้สนุกได้นะถ้าได้พูดได้ทำได้คิดที่มันร้ายออกไปได้ระบายอ่ะมันสนุกมันได้ทิ่มกลับนี่ดีหาวิธีเขี่ยออกดี อุ้ยสารพัดความร้ายกาจ น่ากลัวมากเลยนะเราจะต้องมาดูที่ตัวเราว่าเรามีความน่ากลัวนั้นไหม หรือจะยังคงทรงไว้ซึ่งทำอย่างต่ำสุดของพรหมวิหาร ถ้ากันไรเราอย่าเป็นผู้มีนิสัยร้ายกาจเลย เราจะเป็นผู้ละนิสัยร้ายกาจเหล่านี้เถิด รู้สึกตัวรู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจออกรู้ชัดไปในกายสละอารมณ์ ที่เป็นของหยาบทั้งปวงสิ้นนั้นไป นะไอ้อย่างเงี้ยจะเป็นมิตรแท้ ไม่ต้องแค่เป็นญาติไม่ใช่ต้องแค่เป็น ลูกเป็นแม่เป็นพ่อ ถ้าเป็นตรงนั้นมันก็แคบแล้วใจก็จะยังมีความร้ายกาจใหญ่โตโมโหเพราะใครก็อย่ามา ใครอย่ามาเป็นศัตรูกับเราเราไม่เป็นศัตรูกับใครใครก็อย่ามาเป็นศัตรูกับเรานะนี่แค่นี้ล่ะเจ๊งแล้ว เพราะไม่ได้นับหนึ่งที่ว่าโอ้ใจของเราอย่ามีศัตรูกับใครๆในโลก ในความดำริคนสองคนนี้ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเราต้องตั้งใจมาทางนี้เลยละอกุศลทั้งหมดทุกชนิด ได้ชื่อว่าเป็นผู้แพ้แล้วอกุศลไม่เจริญในจิตดีกว่าเป็นผู้ชนะแล้ว ตัวกูใหญ่บะเริ่มบะล่ำบาบออยู่ จริงๆ ให้ความปักใจความร้ายกาจความเพ่งเล็งความโอ้ยลกพวกนี้ เต็มหัวใจนี่ไม่ไหวไม่ไหว รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกดีกว่านะรู้สึกตัวบ่อยๆนะพวกเรา มาอยู่ทางฝั่งพุทธเจ้านี่ที่ท่านบอกว่า แม้เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยถึงผิวหนังถึง เนื้อข้างในถึงเอ็นถึงกระดูกเธอมีความโกรธความขุ่นใจความคับแค้นฝังใจแม้สักน้อยหนึ่งไม่ใช่สาวกของเรา เธอไม่ใช่สาวกของเรา เห็นไหม ยันจะต้องตั้งสติมาทางรักพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยเจ้าทั้งหลายมีคุณครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายเป็นที่ระลึกก็ต้อง มาทางพระศาสนาอย่างนี้นะว่าจะละความ อารมณ์ฝ่ายมืดฝ่ายหยาบทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น อันเดิมๆที่มันเคยพกไว้เป็นมิตรเนี่ยเลิกคบมันซะ ไอ้เดิมๆทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้ตรงรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับความตื่นรู้ ซึ่งเป็นของที่พระเจ้าให้ไว้นะเราต้องค่อยๆมาปรุงมาฟูมฟักมัน ทำให้แจ่มแจ้งขึ้นมา ซึ่งธรรมชนิดนี้มันไม่อยู่ร่วมกับอกุศลนะ ทุกชนิด กายคตาสติไม่ร่วมกับอกุศลเพราะว่ามันเป็นธรรมของความตื่น ความสะอาดเป็นอมตะธรรม ฉะนั้นเรามาเจริญตัวนี้ให้มากแล้วตลอดชีวิตเราอยู่แต่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้เราจะมาอยู่ตรงเนี้ยตรงกายคตาสติ ธรรมที่เป็นของสะอาดสว่างสงบ รู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะหายใจเข้ารู้ตัวทั่วพร้อมหายใจออกรู้จัก สาธุ